สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างสันติเช่นเดิมนะครับผมพอดีว่าวันนี้นะครับ แกะไปแล้วตอนแรกกะจะไม่ได้ทำคลิปนะฮะเพราะว่าลูกค้าค่อนข้าง เยอะนะครับแล้วก็ก็เลยไม่คิดแต่ว่าพอดีพอแกะมาปุ๊บเนี่ยเห็นความแปลกใหม่ของมันนะครับก็คือ ต้องบอกว่าค่อนข้างชอบนะฮะ อันนี้นะครับ เป็น iPad Air สี่ ตัวใหม่นะครับ ต้องบอกเลยว่าวัตถุดิบหรือว่าวัตถุนะครับวัตถุนะครับที่ใช้ประกอบมานะฮะค่อนข้างดีมากนะครับดูนะครับ อ่าตัวนี้นะครับก็คือตกพื้นมานะครับตกพื้นมาแล้วแล้วตัวชุดสวิตช์เสียนะครับก็ผมทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกดได้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าอ่าเอาคลิปมาฝากกันนะครับว่าการออกแบบเลยหรือว่าอ่าวัสดุที่ใช้งานต้องบอกว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะฮะน่าใช้งานมากนะครับมีระบบแม่เหล็กดูดนะครับ นะครับ ดีครับดูข้างในนะฮะ ลำโพงก็เป็นตัวใหญ่นะครับเป็นตัว surround เรียบร้อยนะครับก็คือคือต้องบอกว่าอ่า ดีครับค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อันนี้คือหน้าจอนะครับ หน้าจอหน้าจอนะครับก็ถามว่าบางไหมก็บางนะครับถามว่าแกะยากไหมก็ต้องบอกเลยว่ายากกว่าพวกรุ่นที่ผ่านมาพอสมควรนะครับก็อ่าเรียบร้อยนะครับก็อันนี้ทำการนะครับซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยนึกขึ้นได้นะครับก็เลยทำคลิปขึ้นมาฝากเพื่อนๆทาง YouTube ดีกว่านะครับว่า ให้ดูนะครับว่าภายในหน้าตานะครับเป็นอย่างนี้นะครับแพรนะครับแพรหน้าจอนะครับจะอยู่นี่นะครับด้านขวามือนะครับเทิดหันเครื่องขึ้นมานะครับอันนี้เป็นด้านตูดชาร์จนะครับตูดชาร์จก็จะเป็น Type C เรียบร้อยนะครับผมนะครับตัวสวิตช์ปุ่มสแกนนะครับอยู่ตรงสวิตช์เลยนะครับเวลาซ่อมชุดสวิตช์ต้องบอกเลยว่ายากมากนะครับยากมากนะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรนะครับก็มาฝากดูนะครับนะครับเรียบร้อยนะฮะก็เดี๋ยวนี้มาประกอบนะครับมาประกอบแล้วก็เดี๋ยวมานะครับส่งงานเลยนะครับผม ก็เรียบร้อยนะฮะประกอบนะครับประกอบกับเนียนไหมครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับเปิดติดปกติแล้วนะครับผม นะครับ นี่นะฮะแต่ดูงานประกอบนะครับ นะครับดูนะครับ เรียกว่านะฮะเนียนทุกจุดนะครับ นะครับไม่มีกระเดิดนะครับสนิททุกขอบทุกมุมนะครับ นะครับ ก็นะครับอันนี้ลูกค้านะครับจริงๆลูกค้าก็นั่งอยู่นะครับด้านหลังกล้องเรานะฮะจริงๆลูกค้านั่งดูซ่อมอยู่นะครับ อ่าแล้วก็ลูกค้าบอกว่าแจ้งไปที่ศูนย์ Apple มาแล้วนะครับศูนย์ Apple ก็ตีให้เปลี่ยนเครื่องใหม่อย่างเดียวนะครับซึ่งเครื่องลูกค้าเพิ่งซื้อมาได้เดือนกว่าๆนะครับซึ่งการเปลี่ยนเครื่องใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่ามันใช้ จำนวนเงินค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเรามาซ่อมเนี่ยมันจะประหยัดกว่าการเปลี่ยนเครื่องใหม่บางครั้ง สองถึงสาม เท่านะครับแล้วก็ได้เครื่องกลับไปใช้เหมือนเดิมนะครับโดยที่ว่าข้อมูลนะครับข้อมูลในตัวเครื่องนะครับอยู่ครบหมดนะครับผม นะครับ ก็อันนี้เรียบร้อยนะครับผมเป็น iPad Air สี่ นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีงานเสียนะครับก็ติดต่อนะครับช่องทางมาซ่อมได้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือว่าเว็บไซต์หรือว่าเพจนะครับได้ทุกช่องทางนะครับผมสวัสดีครับผมช่างสันติครับ